สวัสดีค่ะ ถึงบ้านค่ะทุกคนเพิ่งเลิกงานนะคะ แล้วกลับมาถึงบ้าน ทุกคนช่อได้ไอ้นี่ เขาเรียกอะไรนะ ถ้าเป็นภาษาไทยก็คือปฏิทินนะคะ ปฏิทินของเดือนธันวาคมของประเทศ Sweden นะคะ ซึ่งบ้านเขาจะเป็นแบบนี้นะทุกคน นี่จริงๆอ่ะช่อเคยเห็นเขาจะออกทีวีนะคะว่า julkalender นะคะ ก็คือถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือปฏิทินของเดือนธันวาคมนะคะ ซึ่ง ถ้าเป็นของเด็กอ่ะเขาจะมีขนมมีช็อกโกแลตนะคะ แต่ถ้าเป็นของผู้ใหญ่อ่ะจะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนเปิดให้ดูเลยนะ อันนี้ปฏิทินของเดือนธันวาคมที่ทุกคนที่สาวๆหรือว่าหนุ่มๆนะคะ ใครที่แบบว่าอยากซื้อให้อย่างของช่อนี่ยกตัวอย่างอย่างของช่อเนี่ยแฟนเขาจะซื้อให้นะคะว่าเดือนนี้เป็นเดือนของ jul ก็คือ วันเดือนคริสต์มาสอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคน นี่จะเปิดให้ดูข้างใน เป็นแบบนี้ อลังการเป็นยังไงคะ ตอนแรกไม่เห็นนะมันเป็นอย่างนี้ทุกคนตอนแรกเป็นอย่างนี้ค่ะ ตอนแรกเปิดออกมาปุ๊บเป็นอย่างนี้พอเปิดล็อกสองอันนี้ตกมาค่ะทุกคนก็เลยให้ทุกคนดูค่ะว่าเป็นแบบนี้นี่ เป็นไงจ้าน่ารักไหม <laughs> ไม่เคยได้เลยมาอยู่ Sweden 4 ปีไม่เคยได้เลยค่ะ อันนี้ปีที่เข้าปีที่5นะคะ แฟนก็แบบว่าเอ้ยมันมี calendar เป็นของผู้ใหญ่ด้วยนะคะ ทุกคนซึ่งตรงนี้มันจะเขียนว่า The Body Shop นะคะ เห็นไหม อ่านตรงเนี้ย The Body Shop นะคะ ซึ่งแต่ละวัน ทั้งหมดอ่ะมันมีทุกเดือนเลยนะคะ ตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่30ของเดือนนี้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวให้ดูก่อน มันไม่เห็นอ่ะ มันจะมี1ชั้นตรงนี้นะคะ แล้วก็ถอยก่อน <laughs> แล้วก็ชั้นที่2ตรงนี้นะคะ แล้วก็อันเนี้ยอุ้ยอมนิดนึง อันเนี้ยชั้นที่3นี่เป็นแบบนี้ค่ะทุกคน เริ่มจะทับตัวช่อแล้ว <laughs> นี่ เอาจริงตื่นเต้นนะ เพราะว่าไม่เคยได้เลย วันที่1เมื่อวานนะคะ วันนี้วันที่2ช่อจะทำคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปวันแรกของ การเปิด กล่อง มันคล้ายๆกล่องสุ่มอะทุกคนเหมือนว่าคุณจะได้อะไรแบบนี้ค่ะ นี่เมื่อวานวันที่1ที่ผ่านมาแล้วนะคะ ช่อก็จะเปิดให้ทุกคนดู วันที่เขาก็จะสลับวันกันนะคะ เขาไม่ได้เรียงกันวันว่าวันที่1วันที่2อยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะจับเรียงกันเลยค่ะ นี่ อันนี้วันที่1นะคะ วันที่1เดี๋ยวช่อจะเปิดให้ดูทุกคน คือมันน่ารักมากเลยอะถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าอยากซื้อของขวัญหรือว่าอยากซื้ออะไรให้แฟนนะคะ ซื้อแบบนี้ไปเลยทุกคน ดีมาก เลิศรักเลยแบบนี้จริงๆค่ะ วันแรกก็จะเปิดให้ดูเลยนะจ๊ะ มันคือ shower gel ค่ะทุกคน ครีมอาบน้ำ นี่มันเป็นของThe Body Shop อะค่ะทุกคน อันนี้นะคะ วันที่1นะช่อได้ตัวนี้ อ่ะ รู้แล้ว แล้วทีนี้วันนี้วันที่2ค่ะทุกคน วันที่2 <laughs> ซึ่งตอนแรกกะว่าจะไม่เปิดนะคะ แต่ว่าเราทำคลิปแล้ววันนี้วันที่2ช่อก็จะลงไปเลยนะคะ คือดีใจอ่ะกลับมาถึงบ้านปุ๊บเหนื่อยๆกลับมาถึงบ้านปุ๊บเห็นกล่องใหญ่ๆแฟนบอกว่าเปิดซี่อะไรอย่างเงี้ย มันไม่ใช่ก็ อันนี้วันที่2นะคะ วันที่2ก็คือวันนี้นะคะ วันที่ชอบทำคลิปนะคะ ที่ทาปากไหมอ่ะ <laughs> นั่น เป็นไงจ๊ะ หอมมาก กลิ่นดอกไม้เลยอ่ะ หอมจริงค่ะ เหมือนเขาเรียกอะไรนะที่บ้านเราอะค่ะ ขี้ผึ้ง ขี้ผึ้ง เหมือนขี้ผึ้งอะค่ะเนี่ยแบบนี้ทุกคน อุ้ยน่ารักอะ นี่ค่ะ วันที่1วันที่2อันนี้จะทำคลิปแค่วันที่2นะคะ คลิปต่อไปช่อจะทำวันที่3จนถึง สิ้นเดือนเลยอาจจะนะคะ หรือไม่ก็อาจจะอดใจไม่ไหว อาจจะทำคลิปต่อๆกันเลยก็ได้นะคะ ทุกคน โอเค เดี๋ยวรอดูนะคะว่าเดือนนี้ จะเดือนนี้นะคะ ว่าช่อจะได้อะไรมั่ง เริ่มพรุ่งนี้เลยแล้วกันเนาะว่าช่อจะได้อะไรบ้าง เดี๋ยวให้ดูกล่องวันที่3ก่อนนี่นะคะ พอเราเปิดปุ๊บเราสามารถเลื่อนแบบนี้ได้เลยค่ะทุกคน เนี่ยดูกล่องที่3สิอยากเปิดแล้วอะแต่แฟนบอกว่าห้ามเปิดถ้ามันยังไม่ถึงวันของเขานะคะ เราก็จะอดใจรอแล้วทีนี้ก็จะอยู่อย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ซึ่งชอบเป็นคนที่แบบว่าถ้าเกิดว่า มีอะไรที่เราอยากทำเราอยากรอนั้นมันจะอดใจยากจริงๆนะคะสำหรับช่อจริงๆอ่ะโอเคจ้ะทุกคน รู้แล้วว่าวันที่1กับวันที่2ช่อได้อะไรนะคะ ต่อไปก็อดใจรอค่ะ บอกตัวเองว่าอดใจรอว่าวันต่อไปเราจะได้อะไร คือลุ้นอะเหมือนกล่องสุ่มจริงๆนะ ตอนนี้เอา นี่นะคะ แล้วก็ปิดไว้ แล้วก็มานอน <laughs> เดี๋ยวเลยเที่ยงคืนปุ๊บมันเป็นวันที่3ก็จะมาวิ่งมาเปิด โอเคค่ะทุกคนไปแล้วจ้า เดี๋ยวรอดูกันนะคะ คลิปวันที่3 4 5 6 7 8 9 10นะคะ รอดูว่าช่อจะได้อะไรนะทุกคน มาลุ้นด้วยกันนะคะ